วันนี้จะมาสอนสร้างเครื่องเด้งดึงสู่ฟ้านะคะ โอเค นี่คือเครื่องเด้งดึงสู่ฟ้า อันนี้เหมือนแบบเป็น texture pack แบบเฟอร์ฟินมากหน้าตาน่ารักมาก นี่ โอ้ย ประมาณ เมื่อกี้มันไม่ได้อ่ะ ไม่เอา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 ไม่ ครับยากจัง มาเล่นกันเถอะนะ อย่าพึ่ง โอเค อู้ อู้อู้เออเอออู้อู้มันเด้งสู่ฟ้าเด้งดึงมาก นะ โอเคนะคะ มันเด้งดึง เนาะมาดูที่ทำกัน โอเค อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ คือบล็อก อ่านไม่ออกอะ dispenser แล้วก็ redstone repeater ก็ redstone แล้วก็ปุ่มกดนะ ก็บล็อกอะไรก็ได้อย่างเงี้ย เราเลือกบล็อกเพชร ให้มันมีสกุลชาติ โอเค คืออุปกรณ์อย่างนี้นะไว้ ให้วางบล็อกเพชรอย่างนี้นะคะ ที่ทำนะคะ ก็วาง dispenser แบบนี้ ล้อมตัวเรานะคะสองชั้น กดแยกตัวแล้ววางนะ แบบนี้นะ จึ๊บ ก็ เดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะ นี่คือแล้วก็จากนั้นก็วางบล็อกเพชรแบบนี้ แบบนี้นะ กดย่อตัวลาวาอย่างนี้ ให้มันสลับกันสองข้างนะคะ แบบนี้ ให้มันสลับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็วาง แล้วก็ต่อมาแบบนี้ ต่อมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็วาง redstone คอมเมเด redstone repeater แบบนี้ แล้วก็วาง slab ลืม slab slab อะไรก็ได้เราเลือกเป็นอันนี้ละกัน อันไหนดี อันไหนดีที่สวยงาม อันนี้ละกัน ดูมีสกุลชาติ วางแบบนี้นะคะ วางแบบนี้ ก็วาง redstone อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อ redstone ใหม่ โอเคค่ะ ก็ต่อมาแบบนี้นะ ตรงนี้ให้ต่อมา4บล็อกนะ ก็วางริเวอร์ตรงนี้นะ ให้มันตรงกับบล็อกตรงนี้นะ อย่างนี้นะ แล้วก็วางระเบิดนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนที่วางระเบิดเสร็จแล้วกันนะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เราวางระเบิดนะคะ หมดแล้ว วางให้หมดเลยนะ นี่อย่างนี้นะ แล้วก็วางน้ำในบล็อกสุดท้ายค่ะ แบบนี้นะ ก็ลองมาเล่นกันเลยดีกว่า ฮูทะลุทะลวง แปะ อันนี้มันหมดแล้วนี่มันของเก่า ของใหม่ นอ ยอด โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ